แพรรี่ช็อกแม่คนก่อเหตุบอกเป็นเรื่องเวรกรรมในอดีตชาติ จากกรณี10ตำรวจเอกปัญญาคำราบอดีตผบ.หมู่ป.สภ.นาวังซึ่งถูกไล่ออกจากราชการหลังถูกจับกุมคดียาเสพติดก่อเหตุกราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต38คนเหตุเกิดเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่6ตุลาคมก่อนที่10ตำรวจเอกปัญญาจะยิงปลิดชีพตนเองพร้อมลูกและเมียต่อเรื่องดังกล่าวไพรวรรณวรรณบุตรหรือแพรรี่แสดงความคิดเห็นกรณีสื่อสัมภาษณ์แม่ของผู้ก่อเหตุโดยระบุว่าดิฉันฟังบทสัมภาษณ์ของคนที่เป็นแม่ของฆาตกรซึ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อแห่งหนึ่งแล้วดิฉันตกใจมากเรื่องแรกที่ดิฉันตกใจคือเรื่องที่แม่ของฆาตกรพูดเหมือนกับว่าตนเองรู้เห็นกับพฤติกรรมการเสพยาเสพติดของลูกมาโดยตลอดทั้งยังให้สัมภาษณ์ประหนึ่งว่าพฤติกรรมเช่นนั้นเป็นเรื่องปกติเราอยู่ในสังคมที่คนในครอบครัวรู้เห็นและเมินเฉยกับการเสพยาเสพติดของสมาชิกในครอบครัวเรื่องนี้น่ากลัวมากส่วนตกใจเรื่องที่สองดิฉันตกใจที่แม่ของฆาตกรมองว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของเวรกรรมเรื่องของอดีตชาติที่ฆาตกรกับเหยื่อเคยทำร่วมกันมาเมื่อชาติที่แล้วดังนั้นมันควรเป็นสิ่งที่เราต้องอโหสิหรือให้อภัยกันวิธีคิดเช่นนี้เลวร้ายมากกับกรณีนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเลยนะคะว่าสังคมของเรากำลังล้มเหลวมากสถาบันครอบครัวล้มเหลวการกล่อมเกลาและการปลูกฝังเอาใจใส่สมาชิกในครอบครัวถูกละเลยที่สำคัญที่สุดความเชื่อทางศาสนาบวกกับความเข้าใจผิดๆมีส่วนทำให้คนมองข้ามปัญหาและปัดความรับผิดชอบต่อความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับสังคมขอขอบคุณข้อมูลจากteenee.com ขอบคุณค่ะ